สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล168นะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่508กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่านะครับผมเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับพระเครื่องเครื่องรางของสะสมราคาแบ่งปันแบบนี้จะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมแล้วชอบใจรับชมแล้วถูกใจรับชมแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม @174oiptq นะครับผมเบอร์โทร 090-325-1096 สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับผมของทางช่องก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจนะครับผมดูให้สนใจว่าอยากจะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่นะครับผมหมายเลขที่1นะครับตรงด้านบนนี้ไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่23นะครับผมตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่จดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP เขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์นะครับมาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับผมแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน EP ไหนนะครับหลังจากนั้นผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรของพี่ๆแล้วก็จะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตนะครับซูมกล้องเข้าไปนะครับเราก็จะเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่1กันใน EP นี้กันเลยนะครับผม สำหรับหมายเลข1ใน EP นี้นะครับผมเปิดมาด้วยนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆเป็นกรุบางขุนพรหมนะครับผมที่มาพร้อมกรอบประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับผมสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับกรุบางขุนพรหมนะครับองค์นี้นะครับผมถ้าหากท่านใดชอบไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกรอบรูปแบบนี้เลยนะครับผมเป็นบานใหญ่แบบนี้เลยนะครับผมจะส่งให้พร้อมกันนะครับจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมสมเด็จกรุบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่หมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับพี่ๆองค์นี้เลยนะครับ เปิดให้ในราคา950 บาทเท่านั้นนะครับผม950 บาทนะครับผมสำหรับรายการที่1นะครับผมใน EP นี้นะครับผมลองดูผิวกันได้เลยนะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผม950 บาทนะครับผม จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมผิวนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่1นะครับผมใน EP นี้นะครับผม950นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นรายการหมายเลขที่2นะครับผมรายการนี้จะเป็นนะครับ พระหลวงพ่อปานนะครับผมพิมพ์ทรงครุฑนะครับผมหรือว่าขี่ครุฑนั่นเองนะครับผมวัดบางนมโคนะครับจังหวัดอยุธยานะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับก็มาพร้อมกับกรอบประกาศนียบัตรแบบนี้เหมือนกันนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับพี่ๆขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ นี่นะครับผม เป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ทรงครุฑนะครับผมรายการนี้นะครับ องค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมองค์นี้นะครับหมายเลขที่2นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา900บาทนะครับผม ดูนะครับผมมีผงอุดตรงนี้ด้วยนะครับ900บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมเป็นพระนะครับ หลวงพ่อปานนะครับผมวัดบางนมโคนะครับผมพระเนื้อดินนะครับผมพิมพ์ทรงครุฑนะครับ มีผงอุดนะครับผมองค์นี้นะครับ ลองดูผิวกันได้เลยนะครับพี่ๆหากท่านใดสนใจหรือว่าถูกใจนะครับ ก็รีบติดต่อรีบสอบถามนะครับผมเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ผิวสวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับ หลวงพ่อปานนะครับพี่ๆวัดบางนมโคนะครับผม รายการที่2ใน EP นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา900บาทเท่านั้นนะครับผมถัดมานะครับผมรายการที่3ใน EP นี้นะครับผมชุดนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับพี่ๆรุ่นแรกนะครับผมปี 2500 นะครับผมเหรียญ3เหรียญแบบนี้นะครับชุดนี้ 1,200 บาทนะครับผมสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับผมที่มาพร้อมกล่องแบบนี้นะครับ 1,200 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมนี่เป็นองค์แรกนะครับผมในชุดนี้นะครับผมจะลงกล้องให้ดูทุกองค์นะครับพี่ๆค่อยๆดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจกันได้นะครับ หากท่านใดนะครับผมสนใจหมายเลขไหนนะครับผมหรือว่าสนใจรายการไหนก็สามารถสอบถามนะครับเข้ามาพูดคุยกันได้ตลอดเลยนะครับพี่ๆ LINE แอดผมได้ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ @174oiptq นะครับ เบอร์โทรนะครับผม090นะครับผม325 1096นะครับพี่ๆสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามนะครับเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับขออนุญาตขยับไฟสักครู่นะครับผม ถัดมานะครับผมก็จะเป็นองค์ที่2ในชุดนี้นะครับพี่ๆนี่นะครับอันนี้เป็นองค์ที่2นะครับผม ลองดูผิวกันได้เลยนะครับผมสวยมากนะครับผมองค์นี้นะครับ ท่านใดอยากดูภาพเพิ่มเติมรายการไหนก็สอบถามมากันได้นะครับผมถ่ายไว้ให้ทุกองค์นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังจะเป็นนะครับผม หลวงปู่ทิมนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ถัดมานะครับผมองค์ที่3นะครับ ในชุดนี้นะครับผม ทุกองค์จะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆผมได้มาสภาพแบบนี้เลยนะครับผมก็ขออนุญาตปล่อยให้พร้อมกันแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ3องค์ 1,200 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม ถ้าใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ ติดต่อกันมาได้เลยนะครับพี่ๆสวยงดงามตรงตามในคลิปทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่4นะครับรายการนี้นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเก็บองค์นี้สักครู่นะครับถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่4นะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นหลวงปู่หมุนทิตาสีโรนะครับ ปี2543นะครับเป็นเหรียญเสมานะครับผมองค์นี้นะครับ500 บาทนะครับผม สำหรับหลวงปู่หมุนหมายเลข4นะครับผมนี่นะครับ500 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ เหรียญเสมาหลวงปู่หมุนทิตาสีโรนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆรายการนี้เป็นหมายเลขที่4นะครับผมใน EP นี้นะครับ EP นี้นะครับผมได้นำมาแบ่งปันให้นะครับพี่ๆทั้งหมด23รายการด้วยกันนะครับ ลองดูไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับผม สนใจหมายเลขไหนสนใจรายการไหนนะครับสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญเสมาปู่หมุนหมายเลข4นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนหมายเลข5นะครับพี่ๆรายการนี้เป็นปี2541นะครับผม นี่นะครับ หลวงปู่หมุนที่มีตอกหมายเลข1ตรง จีวรนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่5นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคา500 บาทเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าหากท่านใดสนใจ2องค์นะครับผมเดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษนะครับผม นี่นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา500 บาทนะครับผมรายการนี้เลยนะครับผมเป็นเหรียญนะครับ หลวงปู่หมุนนะครับผมเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆหมายเลขที่5นะครับผม ลองดูกันได้เลยนะครับผมปี41นะครับอายุ103ปีนะครับผม นี่นะครับปู่หมุนที่ตาสีโรนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับจิกโกนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับหมายเลขที่6นะครับผมรายการนี้นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเหมือนกันนะครับผมสำหรับรายการที่6นะครับผมเหรียญจิกโกหลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหรือว่าพระครูภาวนาภิรัตน์นั่นเองนะครับเป็นปีพศนะครับผม2512นะครับผม เหรียญกลมใหญ่นะครับผมเหรียญจิกโกนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆ นี่นะครับ ลองดูกันได้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ แบ่งปันให้ในราคานะครับผม500 บาทนะครับผมรายการนี้นะครับผม500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่7นะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมนะครับลงยานะครับผมองค์นี้500 บาทนะครับ สำหรับรายการที่7นี้นะครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมลงยานะครับ วัดหนังหลังยันสี่ลงยานะครับพี่ๆรายการนี้500 บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดชมแล้วถูกใจก็สอบถามมากันได้นะครับผม นี่นะครับผมทุกองค์นะครับจะได้รับตรงตามในคลิปนี้อย่างแน่นอนนะครับพี่ๆท่านใดเช่าบูชานะครับผม รายการไหนไปนะครับผมก็จะได้รับรายการนั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่8นะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อโสธรนะครับผมนี่นะครับ80 ปีกรมตำรวจนะครับผมรายการนี้ก็500 บาทนะครับ เป็นเหรียญลงยานะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่8นะครับผม ปี2538นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับประวัติศาสตร์80 ปีกรมตำรวจนะครับผมรายการหมายเลขที่8นะครับผมใน EP นี้นะครับ500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นรายการหมายเลขที่9แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับปี2519นะครับพี่ๆสำหรับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับหมายเลข9นะครับผมใน EP นี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมรายการนี้นะครับ หลวงพ่อคูณนะครับผมวัดบ้านไร่นะครับผมองค์นี้เปิดให้ในราคา450 บาทนะครับผม450 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ ลองดูกันได้เลยนะครับพี่ๆสวยมากนะครับผม รายการนี้นะครับ เปิดให้ในราคา450 บาทเท่านั้นนะครับผมมีรอยจานที่เหรียญด้วยนะครับผม หลวงพ่อคูณนะครับผมรุ่นสร้างบารมีนะครับ ปีพ.ศ. 2519นะครับผมรายการนี้นะครับ ขออภัยด้วยนะครับผม450 บาทนะครับผมให้ในราคานี้นะครับ ถ้าได้ถูกใจก็รีบโทรรีบสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับผมช่องทางการติดต่อผมก็จะขึ้นไว้ให้ตลอดทั้งคลิปวิดีโอเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลข10 11 12นี้นะครับจะเป็นพระกุทั้ง3รายการนะครับพี่อันนี้จะเป็นเหมือนจะเป็นปางลีลานะครับ แต่พิมพ์นะครับผมจะสูงขนาดพอๆกับพระร่วงนะครับพี่ๆ พิมพ์คล้ายกับพระร่วงเลยนะครับผมดูนะครับ สำหรับรายการหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่10นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับพี่ๆ400 บาทนะครับผมรายการนี้นะครับ400 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับดูนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมเป็นปางลีลานะครับผมผิวสวยๆแบบนี้นะครับ400 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆดูนะครับผมท่านใดอยากชมรูปภาพนะครับก็สอบถามเข้ามากันดูได้เลยนะครับผมทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปอย่างแน่นอนนะครับ รายการนี้400 บาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นพระปรุหนังนะครับพี่ๆองค์นี้องค์ใหญ่เลยนะครับผมองค์นี้ก็400 บาทนะครับสำหรับพระปรุหนังที่อยู่ในเลี่ยมถักรวดแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับรายการที่11นะครับผม ดูนะครับ ผิวสวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ400 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมรายการที่11นะครับผมใน EP นี้นะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับ พระปรุหนังนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ถ้าได้สนใจก็สอบถามขอดูรูปภาพกันได้นะครับผม แต่อย่างไรเวลาผมลงกล้องนี้ก็จะลงให้แบบชัดที่สุดแล้วนะครับพี่ๆแต่ถ้าหากว่าอยากดูส่วนไหนเพิ่มเติมก็ติดต่อขอมาเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผม รายการนี้นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผม 400 บาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นพระกรุหูยานนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับอยู่ในเลี่ยมถักลวดแบบนี้องค์นี้ก็400 บาทนะครับสำหรับพระหูยานนะครับผมรายการนี้นะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ นี่นะครับผมดูผิวนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม เปิดให้ในราคานะครับผม400 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับผมอยู่ในเลี่ยมถักลวดเก่าทั้งหมดเลยนะครับพี่ๆ ผมมีมาแบ่งปันให้3องค์นะครับผมถ้าหากท่านใดสนใจพร้อมกันทั้ง3องค์ก็สามารถพูดคุยกันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมถัดมานะครับพี่ๆจะเป็นรายการที่13นะครับผมเป็นพระกริ่งนะครับ เขย่าแล้วยังมีเสียงอยู่นะครับผมมีเสียงกริ่งอยู่ด้านในนะครับพี่ๆองค์นี้450ครับสำหรับพระกริ่งหมายเลข13นะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนี่นะครับ ลองดูลองชมผิวองค์นี้กันดูได้นะครับผม450 บาทนะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมพระนะครับผมพระกริ่ง ปวเรศนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่14จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมเนื้อว่านนะครับรายการนี้นะครับผม500 บาทนะครับผมสำหรับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลขที่14นะครับ500 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ500 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆ ดูนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ เป็นเนื้อว่านนะครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมนะครับผมองค์นี้นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับผมรายการที่15แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าพระพิมพ์อะไรนะครับพี่ๆจะเหมือนจะเป็น สมเด็จนะครับผมไม่แน่ใจนะครับคล้ายๆนะครับ ดูนะครับผมองค์นี้ผมให้ในราคานะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับ ดูนะครับผมความเก่าความเดิมของผิวนะครับ คราบกรุคราบอะไรนะครับผมลองดูกันได้นะครับผม400 บาทนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับ รายการที่15นะครับพี่ๆใน EP นี้นะครับผม400 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆ ดูนะครับ ลองดูกันได้เลยนะครับผมสวยๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับผม400 บาทนะครับพี่ๆ400 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมอันนี้จะเป็นเหมือนผมได้มาเป็นเครื่องรางนะครับเป็นเขี้ยวนะครับพี่ๆอันนี้ผมได้มาคู่กันแบบนี้นะครับ คู่นี้นะครับผมเป็นหมายเลข16นะครับพี่ๆขออนุญาตนะครับ นี่นะครับผมเป็นเขี้ยวเสือยาวแบบนี้เลยนะครับผมมีรอยจานที่ ตรงเนื้อด้วยนะครับพี่ๆแล้วก็อยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมคู่นี้เปิดแบ่งปันให้ในราคา700 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูนะครับผมทั้ง2องค์ทั้งสองเขี้ยวเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ นี่นะครับผมลองดูผิวกันได้นะครับผม สภาพก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆลองดูกันได้นะครับผม สวยแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับ อันนี้เป็นอันแรกเท่านั้นนะครับผมจะมีอีกอันหนึ่งนะครับที่แบ่งปันให้คู่กันนะครับ มีเขี้ยวด้ามยาวนะครับพี่ๆความยาวน่าจะประมาณ 8-9 เซนนี่แหละครับประมาณนี้แหละครับ นี่นะครับ เป็นเขี้ยวนะครับผมเขี้ยวเสือนะครับ ถ้าใครสนใจก็สอบถามมากันได้ครับผม คู่นี้700 บาทนะครับหมายเลข16นะครับถัดมานะครับผมอันนี้น่าจะเป็นของหลวงพ่อ ผมไม่แน่ใจว่าหลวงพ่อสดวัดปากน้ำหรือเปล่านะครับพี่ๆเป็นแบบนี้นะครับผมรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ เปิดให้ในราคานะครับผม400 บาทนะครับผมรายการนี้นะครับ มีพยัญนะครับผมมีเป็นผ้าจีวรนะครับผมพันรอบแบบนี้แล้วก็รอยจานนะครับผมเป็น จานเป็นยันเลยนะครับพี่ๆอยู่ในแบบนี้เลยนะครับ เนื้อก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆอันนี้400 บาทนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอยจานนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวผมลองหาข้อมูลกันดูให้นะครับผมอันนี้ผมได้มาพร้อมกันก็ลองนำออกมาแบ่งปันให้นะครับพี่ๆ FC ดูนะครับผมถัดมานะครับพี่ๆเป็นรายการที่18นะครับรายการนี้ก็จะเป็นเหรียญเสมานะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับผมลงยานะครับผมองค์นี้นะครับ450นะครับพี่ๆสำหรับเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมอิสริโกลงยานะครับผม450 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆดูนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม450 บาทนะครับผม นี่นะครับที่ระลึกนะครับผมฉลองอายุครบ8รอบนะครับพระครูภาวนาภิรัตน์นะครับ ปี2518นะครับผมเหรียญเสมา8รอบหลวงปู่ทิมนั่นเองนะครับผม450 บาทนะครับผมเป็นเหรียญลงยานะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่19นะครับพี่รายการนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับผมพัดยศนะครับวัดดอนยายหอมนะครับปี2506นะครับ องค์นี้นะครับผม400 บาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ รายการที่19นี้นะครับผม400 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆลองดูกันได้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา400 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผม เท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ ด้านหลังเป็นหลังพันยศแบบนี้นะครับผมปี2506นะครับผมหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นพระผงของขวัญนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับรุ่นแรกนะครับผมองค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระผงของขวัญนะครับพี่ๆ นี่นะครับผม พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม450นะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญถวายภัตตาหารนะครับผมรายการที่ 21 นะครับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับผมหรือว่าพระมงคลเทพมุนีนั่นเองนะครับ รายการหมายเลข 21 นี้นะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับนะครับเหรียญนะครับผมพระมงคลเทพมุนีนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนั่นเองนะครับผม เป็นเหรียญถวายภัตตาหารนะครับพี่ นี่นะครับลองดูผิวกันได้นะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ราคานะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการรองสุดท้ายใน EP นี้แล้วนะครับผมองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับ นี่นะครับผม องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผม450 บาทนะครับผม450 บาทนะครับพี่สำหรับพระสมเด็จนะครับพี่องค์นี้นะครับ นี่นะครับผม อันนี้เป็นพิมพ์เจดีย์นะครับพี่ๆดูนะครับ ดูผิวกันได้นะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ชมให้ชอบใจชมให้ถูกใจกันดูได้นะครับผม ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมตรงส่วนไหนนะครับผมหรือว่าองค์ไหนก็สามารถสอบถามมากันได้นะครับ นี่นะครับองค์นี้450นะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ 23 นะครับผมหมายเลขสุดท้ายใน EP นี้แล้วนะครับสำหรับรายการนี้จะเป็นเหรียญนะครับผมนั่งคุกเข่านะครับเหรียญคุกเข่านะครับผมหลวงพ่อแดงนะครับวัดเขาบันไดอิฐปี 2517 นะครับผมเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆองค์นี้เปิดให้ในราคา450 บาทนะครับผม เหรียญชันเข่านะครับผมหลวงพ่อแดงนะครับ องค์นี้นะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับ ปี 2517 นะครับผมลองดูกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ450 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆ ผิวนะครับผมสวยตรงตามในคลิปนี้อย่างแน่นอนนะครับผมอันนี้ผมเน้นย้ำนะครับให้ในทุกๆคลิปวิดีโอเลยนะครับผมว่าถ้าหากท่านได้เช่าไปแล้วก็จะได้รับพระนะครับที่สวยตรงตามในคลิปที่พี่ๆนะครับผมได้เช่าบูชาไปกันเลยนะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับหรือว่ากดปุ่มติดตามก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมแล้วชอบใจรับชมแล้วถูกใจรับชมแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับรายการไหนก็สามารถสอบถามมากันได้นะครับ Line @174oiptq นะครับเบอร์โทรนะครับผม 090-325-1096 นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ